สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับวันนี้เรามีนิทานเด็กเลี้ยงแกะครับเนี่ย
เอาฝึกฝึกเล่ามา
แล้วก็จะมาอ่านกันนิทานเรื่อง เด็กเลี้ยงแกะ
คนฟังไม่ฟังอ่ะไปเร็ว
เด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่ง มีนิสัยคึกคะนองชอบโกหกคนอื่นว่า และพอวันหนึ่งเด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่ง นึกสนุกขึ้นมาก็ตะโกนบอกชาวบ้านว่าช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ามากินแกะช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ามากินแกะ แต่พอชาวบ้านมาถึง ไม่ไม่เห็นแกะเลยสักไม่ไม่เห็นหมาป่าเลยสักตัว มีเพียงเด็กเลี้ยงแกะยืนหัวเราะชอบใจที่หลอกผู้ใหญ่ได้ และพอวันหนึ่งเด็กเลี้ยง